เตาแก๊สตัวนี้นะครับผม นี่โดยภาพรวมก็มี ที่ตั้งอย่างที่บอกครับ นี่ สมอบกครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ไอเตาแก๊สตัวนี้นะครับผม นี่จะเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวกล่องตกน้ำนะ ตัวที่เราจะมารีวิวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือผมลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่า โอเคไหมนะครับเนี่ยแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเป็นมีกระเป๋ามาให้นะครับ ก็จะมีซิปแล้วก็เปิด เนี่ยลองใช้พักก็จน <laughs> ดำหมดละ เราออกมาแบบระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไอหัวแก๊สมันจะ หัวแก๊สตรงเนี้ยระวังมันหัก นี่ครับออกมาก็จะประมาณนี้มันจะแบบอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบกระป๋องแก๊สนะครับ โดยภาพรวมก็มี ที่ตั้ง พวกกระทะหม้ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็กางออกกางออก แล้วก็จะมีขา ตั้ง อีกครั้งหนึ่ง เป็นขาตั้งพื้น นี่ ก็ รับน้ำหนักได้ระดับหนึ่ง แล้วก็จะเป็นตัวปรับนะครับ หมุนลงนี้จะเป็นเปิดแก๊สแล้วก็จะมีตัว จุด ไฟนะครับแต่ตรงนี้มันจะบางนิดนึงดู เนี่ยมันจะบางนิดนึงครับก็เวลากดลงก็ระวังมันหักด้วยนะครับ เพราะมันจะหักง่ายนิดนึง เราจะกดวันนี้ แล้วมันก็จะมีเห็นไหมประกายไฟตรงไอ้ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ตัวจุดไฟอ่ะ เห็นไหมนิดนึง เห็นไหม แก๊สที่ใช้ก็น่าจะเป็น กระป๋องแก๊สแบบนี้ครับ จะเป็นหัวเสียบแบบนี้ นี่นะครับ ที่มันจะมีฝาปิดนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่จะลองใส่แก๊สให้ดูครับแก๊สก็จะเป็นใส่หัวตรงนี้นะครับ หัวนี้ กดดู มันจะไปกดกับไอ้เข้าไปในรูจะ นี่วิธีใส่นะครับผมจะบอกก็ สำหรับมือใหม่ที่คนที่ไม่รู้นะครับ ก็มันจะมีสอง นี่ครับ สองตะขอ มีบนกับล่าง เราก็เอาเนี่ยแต่แก๊สเราจะมีอันเดียว อันเดียวคือตรงนี้นะครับ เราก็เอาแก๊ส เกาะเอาด้านล่างตรงนี้ แก๊สด้านล่าง ตรงข้ามกับไอ้หัวเนี่ยนะตรงข้ามกันก็คือเอาตรงนี้มาเกาะกับตัวด้านล่างตรงนี้ ลองดูปึ๊บ แล้วก็สุบเข้าไปให้ แล้วก็หมุน หมุนไปด้านขวานะครับมันก็จะอยู่อย่างนี้เลย นี่มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะหมุนเปิดหมุนเปิดก็ เปิด หมุนทางด้านซ้ายปุ๊บเนี่ย จะได้ยินเสียงแก๊ส แต่ถ้าจะจุดนะครับก็ หาที่บังลมมานิดนึง สลับของผมก็น่าจะประมาณนี้เป็น <laughs> ที่บังลมไทยประดิษฐ์นะครับผม ก็ได้เลย นี่ ก็เปิดขึ้นอีกก็ได้ครับ ประมาณนี้ถ้าจะปิดก็ปิดลง มันก็จะดับแล้วก็ถอดออกเมื่อใช้เสร็จนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ว่าจะมาลองใช้เตาแก๊สนี้ทำเมนู อะไรสักอย่างหนึ่งให้ดูนะครับว่ามันจะ ทนทานไหมใช้ได้ทำกับข้าวเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่จะเป็นวัตถุดิบของเรานะครับสำหรับจะมาทำ ในวันนี้ ก็จะมีหมูมีไข่แล้วก็มีผักนิดนึงถือว่าเป็น healthy ไปก็ อย่างที่บอกครับ นี่ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ แจ๋ว แล้วก็ขนมปังต่อ ตอนนี้เหมือนจะมืดแล้วนะครับ ดูท้องฟ้าดิ โอ้โห อันนี้เป็นเบื้องต้นครับ แล้วเราก็จะไอ้นี่ปุ๊บ ทาเข้าไป แล้วเราก็จะเอามีดทา ผ่า มาใส่อย่างนี้ แล้วก็ enjoy นี่ เป็นหมูกับผักนะครับ แล้วก็ ลงไปเลย เอาไข่ อยากลงแล้ว ต้องหอมนะครับ นาน ดูดิ หมูก็สุกนะ ใช้ได้ ดูชิมเลย แก๊สไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้ไม่ร้อนเลย เย็นซะด้วยซ้ำ เราใช้มาก็ จนค่ำมืด ดูครับ สำหรับใครที่มองอยู่ผมก็แนะนำนะ แต่ มันมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นแบบสายนะ ผมคิดว่า ที่เป็นแบบสายต่อจากไอ้นี่ออกมา ผมคิดว่าตัวนั้นน่าจะดีกว่า แต่ราคาก็น่าจะอัพขึ้นมานิดนึง แก๊สก็เหลือประมาณแค่นี้ ใช้แบบมาเกือบชั่วโมงแทบจะไม่ลดอะไรเลย แต่ตอนนี้ก็น่าจะ ขอ เวลาไป enjoy มืดจนกล้องแบบโฟกัสไม่ได้แล้ว ดูมืดแบบ นั่นแหละ ใช้มาก็ สำหรับการเก็บนะครับ ก็ไม่ยากเลยก็ยกขึ้นมาแล้วก็หมุนไปตรงเนี้ยหมุนไปทางนี้ปุ๊บแล้วก็หมุนปุ๊บแล้วก็ เงยออกแล้วก็จะพับ พับ พับ อย่างนี้เนี่ยก็หายร้อนแล้วนะเนี่ย จับได้แต่ตรงนี้ก็น่าจะร้อนอยู่หายร้อนแล้วนี่ แล้วก็พับขา พับขา แค่นี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยง่ายๆ แล้วก็เอาใส่กระเป๋า ตัวนี้มันจะเก็บง่ายนะครับ ถ้ามีหม้อมีอะไรก็ใส่ในหม้อได้เลย ถ้ามีหม้อขนาดนี้แล้วก็ใส่ในหม้อได้เลยนะครับ ง่ายๆ พกพาสะดวกใช้ ก็ดีนะครับ เรียบร้อย